ไม่ได้หาพ่อเด้ เออ โหงวเฮ้งจอมกังฉิน ดูดีๆ นะฮะ ดูดีๆ อันนี้มียืนยันอยู่ใน YouTube นะครับ มียืนยันอยู่ใน YouTube ใครคิดว่าเป็นข้อมูลเท็จก็กรุณาเข้าไปเซิร์ชใน YouTube ได้นะครับ โหงวเฮ้งจอมกังฉินนะครับ ขอเถอะ เอาไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมึงไวกันจังวะไอ้พวกนี้ งานแพงๆ ไม่เคยจะตกมาถึงท้องเลย ไม่ดูไม่เช็คให้ดีเสียก่อนก็มาโวยวายตลอด อะไร สวัสดีจ้ายายจ๋า ไอเตี้ยตอม่อหน้าก้อคอสั้นหน่อยนะฮะ คุยเรื่องไอเตี้ยตอม่อหน้าก้อคอสั้น โหงวเฮ้งของกังฉินนะฮะ มีใครได้ดูยังโหงวเฮ้งของกังฉินนี่ โหงวเฮ้งจอมกังฉิน <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ เอาโหงวเฮ้ง ผมพูดถึงโหงวเฮ้งจอมกังฉินนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะ ผมพูดถึงโหงวเฮ้งจอมกังฉิน เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย หน้าปก โหงวเฮ้งจอมกังฉิน ผมไม่ได้ว่าใครเด้ อย่ามาเดือดเด้ ไม่ได้หาพ่อเด้ โหงวเฮ้งจอมกังฉิน ดูดีๆ นะฮะ ดูดีๆ อันนี้มียืนยันอยู่ใน YouTube นะครับ มียืนยันอยู่ใน YouTube ใครคิดว่าเป็นข้อมูลเท็จก็กรุณาเข้าไปเซิร์ชใน YouTube ได้นะครับ โหงวเฮ้งจอมกังฉินนะครับ ขอเถอะ เอาไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมึงไวกันจังวะไอ้พวกนี้ โอยใจอัปรีจังไรอุบาทเท่านั้นเนาะที่คิดได้แบบนั้นงึดสมองมันหลายอ๋อ เอาเดี๋ยวนี้มันเข้ามาโฆษณาตัดเข้ามาอย่างนี้เหรอ มันเข้าโฆษณามันตัดเข้ามาตรงไอ้นี่เลยเว้ย ตรงที่เราจะเม้นนั่นนะ อาเซียคือตีก่อฮะ อาเซียหรือคือตีก่ออะ แปลว่าอย่างวะ อ้อสวรักษ์สวัสดีจ้ะ เราและนายแม่คนึงนิดป้าจิ๊บพีพี พี่ชิป เอ็มโมบาย อีโว SGG General อันนี้ SGG ไม่เตอคุยแล้วเรื่องอาเซียเอ้า คุณยายป้อมหลานไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าหลานเป็นห่วงอีปากหมาน ตกปากมันทำไมอ่ะครูปอ ไปตกปากมันทำไมอ่ะใช้ตกปลาก็ได้ไปตกปาก มันต้องใช้เบ็ดตกใช่ไหมตกปากนะ400โอ้ไม่ทันอีกแล้วสุขุมวิทซอย8มันมีแต่งานตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะมาเนี่ยแต่ว่าเรากดไม่ทันมันเป็นเพราะอะไรวะงงมากเลย เน็ตเราก็แรงนะไม่ใช่เน็ตไม่แรงนะ โทรศัพท์ก็แรมตั้ง12นะ ครูนิดเป็นอะไรคะ คุณนิดเป็นไทรอยด์จ้ะ รามอินทราไม่เอาไกลโพด รามอินทราวงแหวน ไม่มีใครเอาเลยรามอินทราวงแหวน ไกลเกิน300กว่าบาทเลยไม่ใครเอา397 บาทที่ไหน ช่างมันเถอะอย่าไปว่าอะไรมันทำเหมือนไม่ใหญ่แตนน่ะทำเหมือนไม่ใหญ่แตนน่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะเวราโหตุ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่กังฉินอยากเป็นนักบุญนะ มีกังฉินอยากเป็นนักบุญ คุยแต่เรื่องธรรมะ คุยแต่เรื่องธรรมะ คนดูอยู่100 กว่า 200 ทั้งที่ไอ้ ผู้ติดตามแสนกว่า คุยเรื่องธรรมะธรรมะ คนดูอยู่100 กว่า 200 100 กว่า 200 ก็ จนบางทีก็น้อยใจอยากจะ เลิกทำละ มีใครจำได้มั้งแม่ใหญ่นิดก็เจ้าก็เป็น แม่ใหญ่นิดเจ้าก็เป็น แอดมินช่องกังฉินอยู่ใช่ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่เขาน้อยอกหมองใจอยากจะเลิกทำ YouTube อ่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนดู มันไม่มีคนดู แล้ว รู้สึกตอนนั้นทะเลาะกับช่องพี่ธนันมั้ง เอาข้ออ้างจากช่องพี่ธนันมาว่า ไอ้พ่อพระเอกมึงไม่ห้าม ไอ้ตาธนันเนี่ย กูจะด่ามึงแล้วนะ ถ้ามึงไม่ห้ามมันกูจะด่ามึงแล้วนะ ไอ้พ่อพระเอกก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยวันๆแม่งก็ เดี๋ยวโบกปูนเดี๋ยว โบกปูนเดี๋ยว ก่อสร้างเดี๋ยวโบกปูนเดี๋ยวออกเหล็ก ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนนั้นทะเลาะกับตาธนัน โวยวายใส่ตาธนันใหญ่เลย ทะเลาะตาธนันแทนที่จะไป ด่าตาธนันจะฟ้องร้องตาธนันไม่มีนะ ไอ้พ่อพระเอกมึง จะห้ามตาธนันไหม ตาธนันแม่งก็ ไม่เกี่ยวอะไรกับพระเอกวะกูด่ามึงอยู่นี่ไม่มึงไม่มาด่ากูทำไมมึงไม่ฟ้องกู เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันโฆษณามันขึ้นมาขวางหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้สุดยอด